อ่าแม่เริ่มได้ค่ะ
ถามก่อน
ความเป็นมาที่ที่ได้ได้ที่ได้บ้านตรงนี้ค่ะ ความเป็นมาคืออะไรคะคุณแม่
ไปถามแล้วก็ซื้อเอาค่ะ ซื้อตัวนี้มันไปนี่ไปนี่ไปนี่เสาไฟของแม่นะตัวนั้นของเขาอะนะยังไม่ได้ขายยังได้ขายอยู่นะ
อืม
อันลูกชายซื้อให้ เพราะว่าลูกชายที่เขามาอยู่คนนี้
ลูกชายคนไหน แม่มีลูกลูกกี่คน
คนที่สามสี่
แม่ลูกมีลูกกี่คน
แม่มีลูกสี่คน
สี่คนผู้ชายทั้งหมด
ผู้ชายทั้งหมดสายบุญเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
จ้ะ คนที่หนึ่ง
อ๋อเป็นคนโต
โอ้สายบุญเป็นคนที่หนึ่ง
ครับ
มีลูกชายทั้งหมดสี่
เออ
สี่คน
ตอน
สี่คน
ตอนนี้วัน
ไม่มีลูกผู้หญิง
ไม่มีลูกผู้หญิงได้ลูกได้เมียมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ลูกชายคนละตัวละวังหนึ่งเสื้อเขียวๆนะ
อืม อ่าอันนั้นเป็นคนเล็กบ่ครับ
จ้า
คนเล็ก
ปอคนเล็ก
คนที่มาช่วยงาน
ครับ
คนสุดท้องอ่ะนะคือคืออายมันตัว
อ่าคนสุดท้อง
ครับ
ตัวสองคนนั้นใหญ่สูง
อืม
อืมเพิ่นอยู่ไสนี่
มันทำงานอยู่กรุงเทพทำงานโรงแรม
อ๋อ
อ๋อ
งาน
อ๋อ
คนนี้ใช่ไหม
โรงแรม
คนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คนนี้อยู่กาฬสินธุ์อันนี้เอาเมียอยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่นมาช่วยอายเพิ่น
ครับ
อืม
อืม
ช่วยงานเพิ่นมาเป็นงานในเพิ่นนั่น
ครับ
เป็นช่างเชื่อม
อืม
จะช่างจะเป็นหรอนี่นะ
ครับ
อืม
<laughs> ช่างจำเป็น
ครับ
เพราะว่าบ่มีเงินจ้างเลยเอ็ดเอา
เพชร อืม
จ้างเขาสั่งเบิ้มเนี่ยล่ะ
ครับ
ครับ
นี่ลูกด่านเนี่ยมาช่วยครับ
ลูกลามาช่วย
ไม่ได้มา
ลูกคนที่สามมาซื้อดินให้
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ยันหลานไม่ได้มองอยู่หลานไปอยู่บ้านอันนี้
เอ
อืม
อ
ติดลุงพล
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ชอบลุงพลนั่นแหละ
จ้าจ้า
ก็เลยมาอยู่ใกล้
เออ มาอยู่นี่ตะกี้ก็ขายพักอยู่ในบ้านลุงพลนั่นแหละ
ๆอืม
อืม
แล้วก็มาเอ็ดยูทูบเบอร์
ครับ
มาซื้อดินอยู่พี่อยู่อยู่กกตูมก่อนนะ
ครับ
อืม
ดินอยู่กกตูมก็อยู่โคกศรีสุพรรณ
อืม
ครับก็เลยจีมาปักหลักปักฐานอยู่นี่เลย
จ้าอยู่โคกศรีสุพรรณแล้วเลยมาอยู่ตะกี้
ครับ
โคกศรีสุพรรณจังหวัดอะไรแม่
แต่ว่าสกลนครนี่แหละจ้ะอันนี้ก็สกลนครใน
อ๋อจังหวัดสกล
อืม
สุด
ค่ะ
จะย้ายกันมาอยู่นี่
อยู่หมองเก่าหั่นละ อยู่ข้างวัดดอยหั่นล่ะค่ะวัดดอยธรรมเจดีย์
อ๋อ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 นึกออก
รู้จักอยู่เหรอ
เหมือนเคยไปเคยไป
ครับ
เออวัดดอยธรรมเจดีย์ก็วันผู้วันผาคือกันนี่ละ
ครับ ครับ
เด็กๆเด็กๆไปใส่มดแม่
เด็กๆไปซื้ออันนั้นกับน้องแอมเดอร์
อ๋อ น้องเอ็มเดอร์สตูดิโอนั่นน่ะ
จ้าซื้อ
ชุดนักเรียน
เครื่องชุดนักเรียน
ชุดนักเรียน
อ๋อ
น้องแอมเดอร์พาไปซื้อชุดนักเรียน
อ๋อ ค่ะค่ะ
พี่บอกมือเขาไล่บาทตา
อ่ะแม่จะเห็นว่าจะทำอ่าขายของหน้าบ้านจะขายอะไรนะแม่
จะจะขายของอยู่
เออ
อยากขายของ
บ้านเสร็จทำอะไร
ได้เงินอย่างนี้
ได้เงินจากเอส
อันนี้แม่สายบุญบอก
จ้า
ไม่ทำร้านก๋วยเตี๋ยววะแม่
ครับ
แค่นี้ก็อายพอแห้งแล้วล่ะ
นี่ทำร้านก๋วยเตี๋ยวนี่สบายเลยนะ
เอออายพอแห้งแล้วอายอายจริงๆค่ะ
อยู่ติดทาง อืม
เออ
นี่ก็
อันหาได้อันกับยูทูบเบอร์ก็เลยละเอ็ดสร้างบ้านสร้างอันตึกต่ำอะนะ
ครับ
ครับ
คือว่าก็ได้
แล้วที่เป็นของใครคะ
ของของลูกชายให้เราซื้อแม่
ของลูกชาย
เพิ่นบ่เอาน่ะหน้าเพิ่นก็ยังบ่เอาเพิ่นละไปเพิ่นละไปนอกอยู่ลูกชายน่ะ
อ๋อเป็นลูกชายที่ซื้อให้กับแม่แต่เขาไม่เอา ค่ะ
อืม
เพิ่นไม่เอาเพิ่นดอก
ครับผม
<laughs> เพิ่นเพิ่นบ่เอาเพิ่นน่ะซื้อให้พ่อให้แม่
ครับ
อ่าเพื่อนไม่เอาแต่เพื่อนซื้อให้พ่อให้แม่ค่ะ
ให้หลาน
ครับ
เออให้หลานยันหลานบ่มีหมองอยู่
อ่านะคะ
ครับ
เด็กๆก็ได้มาเรียนแถวนี้
คิดถึงเด็กๆนะคะด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณเอฟ
ไม่มีที่อยู่
ซี ทุกๆท่านที่อัน
อ่า คุณแม่ก็ขอบคุณเอฟ
มอบความมัน
ซีนะคะ
อันนี้ล่ะอัน
มอบมอบอันสิ่งดีๆให้เนาะ
มอบอัน มอบอันนั้นอันนี้ให้หนู
อ่า อ่าน้ำแม่ก็
เออช่วย
ให้พ่อพ่อ
น้ำน้ำตาสิ
สนับสนุน
ให้แม่ให้
ไหลแล้วเด้อนะพี่น้อง
ให้
ร่ำให้รวยให้
ครับ
จ้า
ครับ
ให้มั่งให้มีกว่าเก่า
อ่า
ให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีเด้อจ้ะ
อืม
สาธุ
สาธุนะคะขอบคุณ
ครับ
จ้า
มากค่ะ
ก็นี่นะครับคุณแม่ก็
นี่ค่ะนี่คือความ
พูดถึงความใน
จ้ะ
ปลื้มปิติยินดีเนาะ
ใจแล้วก็ขอบคุณเอฟซี
มีจักแนว
นะคะ
ที่มอบสิ่งดีๆ
เว้าล่ะ
ค่ะแม่นะคะ
ให้นะครับ
แม่ก็ได้
ก็ขอบคุณ เอฟ ซีนะคะที่
ใน
จ้ะ
สิ่งต่างๆที่ช่วย
มอบสิ่งดีๆ